เดี๋ยวเราจะไปวัดภูเก็ตนะคะ ที่อำเภอปัวจังหวัดน่าน ตอนนี้เรายังอยู่ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะ เมื่อกี้เพิ่งกลับจากวัด มงศรีมงคล กงนะคะ สวยมาก เขาบอกว่ารวมวัดกับที่ท่องเที่ยวไว้ที่เดียวกัน คนก็เลยได้มา วัดด้วยนะคะ นี่ไงไตลื้อ ผลิตภัณฑ์เออนี่ไงผลิตภัณฑ์ผ้าทอไทยลื้ออยู่ที่เดียวกัน อืม
ครับก็สวัสดีอีกรอบนะครับ วันนี้ทีมงาน Hello Lanna พาท่านผู้ชม มาเที่ยวที่วัดภูเก็ต แต่เป็นอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ วัดภูเก็ตตั้งอยู่บ้านเก็ตหมู่ที่สองตำบลวะนคร อำเภอปัวจังหวัดน่าน ประวัติของวัดภูเก็ตนะครับวัดภูเก็ต ตั้งชื่อตามหมู่บ้านที่ชื่อว่าหมู่บ้านเก็ต แต่ด้วยวัดตั้งอยู่บนเนินเขา ซึ่งทางเหนือเรียกว่าดอย หรือภู จึงตั้งชื่อว่าวัดภูเก็ต หมายถึงวัดบ้านเก็ตที่อยู่บนภูหรือดอย วัดภูเก็ตถือว่าเป็นวัดที่มีภูมิทัศน์วิวที่สวยงามนะครับเดี๋ยวเราจะพากันไปชม วัดภูเก็ตนะครับเดี๋ยว เราลองชม ถนนทางเข้าวัดภูเก็ตก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปชม ความสวยงามของวัดพร้อมๆกันครับ ครับวัดภูเก็ต เป็นวัดที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม โดยจุดเด่นของวัดคือมี ระเบียงชมวิวด้านหลังวัด ที่ติดกับทุ่งนา กว้าง ไกลพร้อมด้วยฉากหลังเป็นภูเขาอุทยานดอยภูคา ในยามเช้าวัดภูเก็ตเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่งดงามแห่งหนึ่ง วัดภูเก็ตมีนักท่องเที่ยว มาเยี่ยมชม แต่ละวันเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งเป็นวัดสวยงามอีกวัดหนึ่งในอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ ครับบริเวณด้านล่างของวัดนะครับจะมีแม่น้ำไหลผ่าน ซึ่ง ว่ากันว่าเป็นน้ำซึมซับมาจากใต้ดิน และมาไหลรวมกันเป็นลำธาร ให้ฝูงปลาและสัตว์น้ำได้อยู่อาศัย ซึ่งทางวัดได้จัดให้เป็นเขตอภัยทาน ให้นักท่องเที่ยวสามารถให้อาหารจากลานข้างบน ผ่านท่อไหลลงไปให้กับฝูงปลา และสามารถมองเห็นฝูงปลาที่อยู่ด้านล่างได้อย่างชัดเจนนะครับ มีโบสถ์ทรงล้านนาประยุกต์ที่มีจิตรกรรมฝาผนังสามมิติ เป็นที่ประดิษฐาน หลวงพ่อแสนปัว หรือพ่อพุทธเมตตา ที่ศักดิ์สิทธิ์ หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก กับภายในวัดภูเก็ต ยังมีเทมเพิลสเตย์ ชื่อว่าภูเก็ตสนธยา เทมเพิลสเตย์หรือที่เรียกเข้าใจง่ายก็คือเป็นโรงแรมธรรมะ เป็นอาคารที่พักสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมหรือนักท่องเที่ยวที่สนใจ อาคารซึ่งตั้งอยู่บริเวณจุดชมวิว สามารถมองเห็นวิวทุ่งนาเขียวขจีได้จากห้องพัก โดยชั้นสี่จะเป็นห้องปฏิบัติธรรม และที่น่าสนใจคือ ตัวโรงแรมจะสร้างอยู่ ภายใต้โบสถ์ของวัดภูเก็ตนั่นเอง ซึ่งผู้ที่เข้ามาพักจะได้ มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมร่วมกับทางวัดอีกด้วย ครับสำหรับวันนี้ Hello Lanna ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายรายการ หากท่านชื่นชอบ ก็ได้โปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อทางเราจะได้ นำคลิปหรือ วัดสวยๆงามๆที่ได้เดินทาง ไปท่องเที่ยวทุกหนทุกแห่งมาฝากท่าน วันนี้ขอได้รับความขอบคุณจาก Hello Lanna นะครับ ขอนำรายการจากท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวพบกันในคลิป หน้านะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พอปะ
นั่งนั่งก็ได้นะครับนั่งถ่ายรูปจะ
อ๋อ นั่งถ่ายรูปได้ เล่นเล่น ถือนี่ไปนั่งเดี๋ยวป้าจะแคป เอานอนเลย เอานี่ไปนั่งฮะเดี๋ยวป้าจะแคปภาพเป็นภาพนี้
อ๋อ
อ่า
โทษก็
เออถอดเลย
โทษนะ
เออเออ
เล่นหมดเป็นอันเนี่ย
เอาเล่นไปเรื่อยๆ ช่วยกัน เออ อืม นั่งเลย อยู่บนนะ เล่นนานๆหน่อยกะ เอานานๆหน่อยกะ
เล่นหมดเป็นอ่ะ